ตอนนี้นะครับน้องไอเดียก็ขับรถมินิคูเปอร์ เป็นไงมั่งครับ หืม ไอเดียทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะลูก หืม ทำหน้าดีๆ แม่ไปไหนแล้วอะ นี่นะครับรถคันใหม่ตอนนี้ไอเดียก็จะมาซื้อของที่เซ็นทรัลนะครับกับพ่อกับแม่นะครับ นี่นะครับรถคันสีแดงเดี๋ยวมือจะเกี่ยว อย่ามือนี่จับนี่เออ เอาละครับ เล่นลูกกับล้อแล้วครับ ระวังนิ้วลูกนะ ไอเดียมาหาพ่อมา มา มาหาพ่อมา มางี้ปิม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  จึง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  ตอนนี้น้องไอเดียก็จะมาเข้าเต็นท์นะครับทุกคน ไม่ยิ้มเลยอ่ะลูก ทำไมไม่ยิ้มเลยอ่ะ หืม ถ้าพ่อถูกหวยแล้วพ่อจะเอาสี <laughs> ไอเดีย ตอนนี้ไอเดียเข้ามาในร้านอะไรอะไรอ่ะ ใครอยู่ไหนกระจกวะ หืม ใครอยู่ไหนกระจกวะ